อ่ะ
กดยัง
อ่า
โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูสถานธรรมเราหน่อยนะช่างกำลังทำงานนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมสอนลูกศิษย์นะฮะ กลับบ้านกันเกือบหมดเหลืออยู่5 คนพรุ่งนี้จะกลับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะไปโคราช เฮ้ย ไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปพักผ่อนผมจะพักผ่อนยัง ยันสิ้นเดือน เดี๋ยววันที่2เจอกันคุณจิ๊บมาวันที่2นะฮะ แล้วก็ เพราะว่าผมจะนัดลูกศิษย์ติดต่อมาหลายคนนัดไปเดือนหน้านะฮะเดือนพฤษภา ก็ผมได้พักผ่อนบางเสียงแหบ สอนธรรมะเยอะแล้วก็คนก็หลุดไปกันไปเยอะฮะ จาก ที่บอก ตอนแรกแอนตี้ผมหมดเลยนะฮะตอนมาก่อนจะมานะฟังผมจนโอ้โห ใช่เลยตอนแรกมันไม่รับอาจารย์เหมือนกันมันบอกว่าเอ้ยไม่ฝึกสติฝึกสมาธิมันจะได้เหรอ แต่มันฟังเออใช่ว่ะ แล้วก็มีหลายคนที่เขาไปทำอย่างนี้มาแล้วเขาเลิก เขาไปฟังมาหลายครูบาอาจารย์นะฮะต้องยอมรับ อาจารย์วิทย์เท่านั้น คือลองฟังฆราวาสนะ ฆราวาสคนหนึ่งก็ฟังมาหมด มันให้เราทำหมดเลย อาจารย์บอกว่าไม่ต้องทำเอาจะทำทำบ้าอะไรพวกมึงมีครบอยู่แล้ว มึงจะไปทำทำไมล่ะ สัมมาสติสัมมาสมาธิไอ้บ้า พวกมึงหลงอยู่ มึงก็ต้องไปทำ อาจารย์บอกจะไปทำทำไมมันมีอยู่แล้ว นี่ไง ตอนนี้ถึงไหนแล้ววะเป็น
อืม
วัดคีรีเขตใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเรา จะไปถึงสถานธรรม สถานธรรมน่าจะเกิด สำเร็จไม่เกินปีนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้กำลัง ทำสี ฝ้าเสร็จแล้วระบบไฟหมดเสร็จแล้ว ทำสีเดี๋ยวลงกระเบื้องเอาแอร์ นะฮะ เอาแอร์ แล้วก็เอาไอ้ อะไรอะ น้ำอุ่นเอาเตียงนอนเอาอะไรลงฮะ ครับ ก็ใครเห็นประโยชน์ก็ ส่งเสริมด้านปัญญาก็ ติดต่ออาจารย์วิทย์ได้เลยฮะตามเบอร์โทรผมฝากไว้อยู่ตลอด 0983418644 เบอร์โทรของคุณบัวก็ 0927689674 เราไม่มีบุญให้นะฮะ เรามีแต่ทำ เพื่อปัญญาเพื่อส่งเสริมปัญญาในการฟังอาจารย์ นะฮะ ถ่ายไปทางนู้นบ้าง นี่ไง ทางนี่ก็ถนนใหญ่อยู่ตรงนู้น นะ เรากำลังเป็นสถานแต่มันขึ้นถนนใหญ่ได้นะฮะ ถ่ายไปทางนู้นเลยเดี๋ยวเรากำลังนั่ง ที่นี่อากาศดีมากนะฮะ เทพสถิต นะครับ อากาศเย็นทั้งปีนะฮะถึงแดดก็แดดอยู่มีว่าหมู่บ้านวิมุตติผมเนี่ย ที่ผมกำลังจะปลูกบ้านเนี่ย อากาศยิ่งดีนะฮะไม่มีชาวบ้านปนเพราะว่าเจ้าของที่ยายผ่องเนี่ยจะล็อกไว้ให้อาจารย์อย่างเดียว ห้ามคนอื่นปน นะเฉพาะลูกศิษย์อาจารย์ใครจะมาซื้อ อยู่กับอาจารย์ได้เลยนะฮะ ตรงนู้นนะถ่ายไปตรงเขาตรงนู้นเลยนู่นนะฮะตรงนู้น สวยมาก ฮะตรงนู้นบ้านวิมุตติผมกำลังจะสร้างแต่ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน แต่ไม่เยอะเนี่ยสถานธรรมเรา ถ่ายไปกำแพงเดี๋ยวทำสีใหม่หมดละ เมื่อวานผมก็เอามะม่วงเอาข้าวสาร แล้วก็เอา มาม่ามาแจกลุงเม้งเอาของมาให้เยอะมากนะฮะ แล้วเมื่อเช้าลุงเม้งก็ร่วมสถานธรรมไป 20,000 ถ่ายไปดิ ตรงนี้ผมกำลังจะสร้างนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานก่อนสุดลูกหูลูกตาถ่ายให้หมด รถคันนี้ผมก็ พี่เพชร กับคุณใหญ่เขาทำบุญมาผมก็บอกเขาแล้วว่าผมซื้อรถ โตโยต้า อะไรปะ
ไม่รู้
โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว สวัสดีครับ อันนี้มันเลื่อนไหม เดินอยู่ไหม
เดินอยู่
นี่ทีมช่างที่ทำตรงนี้เริ่มทำตรงนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวหันไปดูรถเนี่ยออกมาไกลๆรถคันนี้ซื้อมาในราคาที่โอเคเป็นรถบ้าน มาได้ไว้ใช้งานที่เนอร์ใช่ไหม เดี๋ยว ก็ไว้ใช้พอดีเรามีสถานที่ใช้รถใช้อะไรแล้วก็ถ่ายมุมนู้น สวนธรรมเรามีอยู่เกือบ6 ไร่ เนี่ย แล้วก็มุมนู้น เป็น กำลังสร้างตรงนั้นจะเป็นสถานแสดงธรรมเดี๋ยวติดกระจกเดี๋ยวก่อแล้วติดฝ้าใหม่ ผมกำลังทำสี เห็นไหม ที่หลานผม ก็ลูกศิษย์กลับ อันนี้อะไรห้องน้ำส่วนตัวใช่ไหม ห้องน้ำส่วนรวมไม่ส่วน
ส่วนรวม
ช่างทำ เดี๋ยวผมจะเทพื้นทำ จะแล้วข้างๆจะทำรั้วหมดเลยนะฮะแล้วจะปลูกต้นไม้พวกนี้จะปรับเป็นสวนหมดเลย เป็นสถานธรรม ทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ งบประมาณก็โอเคอยู่ ครับ นี่ อันนี้เป็น ห้องนอนใช่ไหม
ครับ
3 ห้อง เล่นถ่ายดิ มีเตียงมีอะไรสามห้องจะเหมือนกันหมด ส่วนนี้หันมาทีนี้ นี่เป็นห้องอีกสี่ห้องห้องใหญ่ ตอนนี้ กำลังลงงานแล้วก็ นะ ตั้งทำฝ้าทำอะไรไม่ต้อง ถ่ายข้างบนนะมีฝ้า ก็ ที่ ห้องสี่ห้องนี้ใหญ่ประมาณ ถ่ายฝ้าแล้ว นะ หมดไปมัน เล็กประมาณ400,000แล้วตอนนี้ห้องน้ำเป็นไงบ้างเดี๋ยวต้องเปลี่ยนประตูที่มันพัง ห้ามเข้า นี่ครับ เทพทาสแลก มันเหม็น มันไม่ให้เข้า นะทุกห้องเนี่ย จะเหมือนกันหมด แล้วตรงข้างหลัง เดี๋ยว
ข้างหลังก็มีห้อง
ไม่อันนี้มันสี่ห้องอยู่แล้ว แต่ข้างหลังเราจะทำสวนใช่ไหม
โอ้ยังอีกเยอะ
แล้วก็วันนี้อาจจะทำด้านข้างเนี่ย จะถมให้หมดแล้วจะทำเป็น โรงกาแฟจะอยู่ตรงนู้นนะ แล้วตรงนี้จะทำเดี๋ยวญาติธรรมมานั่นก็ได้ตรงนี้จะเป็นสวน ที่มันสุดถึงบ้านนู้นใช่ไหม
สุดนู่นเลย สุดบ้านหน่อย
ตรงนี้เป็นที่ที่จะต้องปลูกผักแล้วต้นไม้สถานธรรมเราจะถึงตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ลูกค้าเขาจะมาปลูกเป็น บ้านโมเดิร์นใช่ไหมบ้านนอกดาวอยู่เป็นรอบๆจะทำให้สวย ที่นี่จะ เป็นที่เดียวที่เผยแพร่ธรรม ตอนนี้จะเทพื้นหมดเลย แล้วก็จัดสวนหมดเลยให้หมดเลยเทคอนกรีตจากนี่นะฮะ ยาวถึงนู่นเลย เอาต้นไม้ เอาต้นสนด้วยนะ ตอนนี้หมดไป2 ล้านแล้ว ทั้งรวมทั้งซื้อ สถานธรรม2 ล้านได้แล้ว แล้วปรับปรุง น่าจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ ล้าน ไม่เกิน1.5 ล้านทั้งล้อมรั้วหรืออาจจะ นั่นนะล้อมรั้วให้สวย ต้นโมกเป็นกอรั้ว แล้วก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น เอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรลืมไปแล้ว เลยขัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะเสร็จงานนี้เดี๋ยวจะลองให้ลองปูกระเบื้องดูปูเป็นไหม ให้ทดลองงานดูก่อน เดี๋ยวตะบุกกระเบื้องงานผมละเอียดนะ เดี๋ยวมาซื้อ ทำปูกระเบื้องไม่ใช่ปูสายเป่า เดี๋ยวไอ้พวกนั้นอ่ะ คุณลุงต้องเผาเลยนะ เพราะว่าเห็นบอกจะเอาไปทิ้งไม่ได้เอาไปทิ้งนะเดี๋ยวเอามากองที่ ตรงนี้ก็ต้องทำฝ้าเนาะ แล้วห้องนี้เดี๋ยว คือต้องทำกระจกก่อนเนาะ แล้วเราไปว่ากันเรื่องกระเบื้อง เดี๋ยวขาดอะไรเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวผมมาตรวจงานวันนี้ เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวผมตรวจงานเดี๋ยวเอาเงินไปใช้ก่อนแต่ผมยังไม่ให้หมดนะ ผมจะให้ไปเรื่อยๆตามสเต็ปเพราะว่าผมจะพัก จะให้ทำงานไปเรื่อยๆแล้วผมจะ ให้ค่าโบเดี๋ยวให้เด็กให้หลานมาวัดกับอาจารย์ยงนะ โอเคที่เหลือเดี๋ยว เราต้องทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ก่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้จะเป็นสถานธรรมที่เราจะบรรยายธรรม เดี๋ยวจะทำเป็นห้องแอร์ ข้างบนติดแล้วก็ ติดกระจกก่อขึ้นมาแล้วก็ติด แอร์แล้วตรงนี้จะนั่งเป็นบรรยายธรรมแบบ สบายๆเป็นห้องนอนไม่ฉี่นกเนาะ ครัว ก็ โอเคมีอะไรก็หมู่บ้านอยู่
หมู่บ้านล้อมรอบ
สบายก็มา ก็โอเคนะ มันก็ ให้เห็นว่า ทำใครต้องการของหรืออะไรด้านปัญญาก็โอเคสวัสดีครับสาธุ